เผยแล้วชดเชยวันหยุดสงกรานต์เดือนกรกฎาคมนี้ส่อยาวถึง หก วัน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะ สบคเผยแล้วนะคะ ศุกร์นี้นะคะ เตรียมพิจารณาวันหยุดชดเชยสงกรานต์นะคะ วทเผยได้ ช่วง สี่ถึงเก้า กรกฎาคม ได้กว่า หก วันเลยนะคะ ช่วงปลายเดือนนะคะ ยึด สาธารณสุขเป็นหลักนะคะ หยุดชดเชยสงกรานต์นะคะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของเช้าวันที่ สอง มิถุนายนนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาลก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ นาย อิทธิพลคุณปลื้ม รมว.วัฒนธรรม กล่าวถึงการพิจารณาวันหยุดชดเชยเทศกาลสงกรานต์ที่จะเลื่อนมาเดือนกรกฎาคมว่า วันศุกร์นะคะที่ สี่ มิถุนายนจะมีการประชุมสบคชุดใหญ่นะคะ ซึ่งจะพิจารณาเรื่องดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเดิมหารือกันแล้วว่าอาจเป็นช่วงหยุดสงกรานต์ อาสาฬหบูชานะคะ และวันเข้าพรรษาคือระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า กรกฎาคม และชดเชยวันที่ หกถึงเจ็ด กรกฎาคมนะคะ โดยต้องหารือกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการ สบค และที่ประชุมสบค โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขว่าควรจะชดเชยในช่วงวันไหน ซึ่งวันหยุดปกติของวันเข้าพรรษาและอาสาฬหบูชา และเป็นไปได้ที่อาจจะเพิ่มในช่วงนี้นะคะ หรืออาจเป็นช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งมีวันหยุดในวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ เมื่อถามย้ำว่าเป็นไปได้หรือไม่นะคะ ที่จะหยุดติดต่อเนื่องกันนะคะ สี่ถึงหก กรกฎาคมรวมไป เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมเลยนะคะ นายอิทธิพลกล่าวนะคะ ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้นะคะ วันนี้นะคะ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้พูดถึงและคิดถึงประเด็นดังกล่าวนะคะ แต่ทั้งหมดขอ หารือในที่ประชุมสบคก่อนนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของสาธารณสุขเพราะวันนี้ยังพบผู้ติดเชื้อที่สถานกักกันอีกหนึ่งรายนะคะ แต่ในประเทศผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ โดยต้องพิจารณามาตรการระยะที่สี่นะคะ จะต้องทำอย่างไร โดยเฉพาะเรื่องของวันหยุดที่เลื่อนมานะคะ กระทรวงวัฒนธรรมก็คงให้ความเห็นใจนะคะ เพราะจาก เพราะเนื่องจากวันหยุดนะคะ ทางพระพุทธศาสนาที่ทั้งหมดยังคงข้อปฏิบัติในเรื่องศาสนาพิธีไว้เช่นเดิมนะคะ รวมทั้งมาตรการ New Normal นะคะ การขอร่วมมือพุทธศาสนิกชนนะคะ และผู้เข้าร่วมทำบุญต้องเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือด้วยนะคะ และ เรื่องวันหยุดยาวนะคะ เราต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนและรอบคอบนะคะ เช่นเดียวกับโรงเรียนนะคะ ที่ต้องประเมินให้รอบคอบก่อนนะคะ และต้องรายงานสบคในสัปดาห์หน้านะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้เป็นการประเมินสถานการณ์ภาพรวมนะคะ ที่มีการพันผ่อนปลนนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนและนำไปสู่การรับข้อมูลบางส่วนจากกิจกรรมนะคะ ที่ได้รับการผ่อนปรนนะคะ นายอิทธิพลกล่าวนะคะ ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมนี้นะคะ ขณะนี้ขอผ่อนปรนในเรื่องกองถ่ายที่ต่างประเทศจะขอถ่ายทำภายในประเทศนะคะ รวมถึงสมาพันธ์และสมาคมวิชาชีพด้านโทรทัศน์และภาพยนตร์ก็ขอเพิ่มจำนวนคน แปดสิบ คนต่อกองนะคะ ซึ่งจะมีการเสนอในที่ประชุมสคบ สบค เช่นเดียวกันนะคะ ขอโทษด้วยนะคะแม้จะปิดน่านฟ้าอยู่นะคะ แต่ส่วนกองกองถ่ายนะคะ ต่างประเทศอาจพิจารณาผ่อนปรนนะคะ ก็จะเป็นกรณีไปเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี เช่นการเปิดโรงภาพยนตร์นะคะ วันนี้นะคะ ก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอย่างดีนะคะ เพียงแต่ผู้ใช้บริการอาจจะไม่สะดวกบ้างนะคะ เช่นเดียวกับการเปิดโรงเรียนนะคะ ที่นายกมีแนวคิดให้เลื่อมเวลาเรียนมากนะคะ เพื่อลดความหนาแน่นและเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ ท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่มารับชมคลิปนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้คนช่องนี้ด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ